ที่ตะวันออกกลางอาหารสด ผักอะไรนี่ก็ต้องนำเข้าเนาะเดี๋ยวดูซิว่า ห้องแช่ฟิตมีอะไรมั่งวันนี้ อันนี้ก็เป็นพวกอันนี้เขาเรียกว่าซัมบูซ่ามันมีซัมบูซ่าเนื้อ ซัมบูซ่า ผักค่ะมีหลายๆอย่าง แล้วข้างล่างนี่ก็อันนี้เขาเรียกว่ากุบบ่า เป็นพวกมันเทศแล้วก็ไส้เขาเอามาบดแล้วก็ไส้ข้างในก็คือเนื้อแพะนะคะ แล้วอันนี้ คือเราต้องสั่งจาก ร้านข้างนอกมาเพื่อเอามาเก็บแช่เย็นคืออาหารต้องมีทุกอันนี้นี่เป็นอาหารไทยที่เราทำก็ เป็นสปริงโรล บ้านเราเขาเรียกเป่าเปี๊ยะนะคะเป่าเปี๊ยะนี่ค่ะ แบบนี้ ลูกเล็กๆนี่นะนี่ลูกเล็กๆเดี๋ยววันหนึ่งถ้าได้ทำก็จะทำ วิธีให้ดูว่าอ่ะวิธีทำการทำยังไง และอันนี้ก็เป็น เหมือนกันนี่ก็กุบบ้า มันจะมีแป้งสำหรับที่เขาทำกุบบ้าโดยตรง อันนี้เป็นอาหารแช่แข็งทั้งหมดนะคะเป็นผักข้างล่างก็มี โอเคค่ะเท่านี้ค่ะ